สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สดุดีบทที่56นะครับ ผมให้หัวข้อว่าวางใจในพระเจ้าท่ามกลางความกลัว ความกลัวเป็นปกติของคนเราครับเพราะว่าเราเป็นเหมือนกับแกะของพระเจ้าแต่ไงก็ตามในพระคัมภีร์ผมอยากจะอ่านในข้อที่2ถึงข้อที่4ว่าโอ้ข้าแต่พระองค์ผู้สูงสุด พวกศัตรูของข้าพระองค์จะกลืนข้าพระองค์เสียวันยังค่ำ และหลายคนต่อสู้ข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอยู่ ข้าพระองค์จะไม่กลัวแม้เนื้อไม่ว่าเนื้อหนังจะทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวถึง คำว่าความกลัวถึง3ครั้งด้วยกัน ที่เขากลัวนั้นเขากลัวเนื่องจากมนุษย์ หรือซาอูลหรือคนที่อยู่รอบข้างเขาพยายามทำร้ายเขาในหัวบทเพลงนี้นะครับได้กล่าวว่าดาวิดเขียนขณะที่เขาอยู่ในแคว้นยูเดีย แน่นอนว่าขณะที่ดาวิดอยู่ในเมืองยูเดียก็กลัวแล้วยังเมื่อต้องหนีไปเมืองกัตยิ่งน่ากลัวใหญ่ครับ เพราะว่าดาวิดเนี่ยเคยฆ่าโกไลอัทซึ่งเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่มาก และตอนนี้พระคัมภีร์บอกว่า กำลังบอกว่าดาวิดเนี่ยอยู่ในเมืองฟาริสเตียครับพวกฟาริสเตีย น่ากลัวมากตรงที่ว่าดาวิดจะหนี ไปที่ไหนก็ไม่ได้อยู่ในยูเดียก็ไม่ได้เพราะซาอูลตามไล่ฆ่าตอนนี้ไปอยู่ฟาริสเตียก็ไม่ได้เหมือนกันเลยทำตัวเป็นบ้าครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าดาวิดได้ทำน้ำลายเปลอะเลอะคลางคางเคราของเขานะครับในพระคัมภีร์1ซามูเอลบทที่21ข้อที่10ถึง15แต่ในพระคัมภีร์ตรงนี้แม้ว่าศัตรูจะเป็นยังไงก็ตามท่ามกลางความกลัวอันที่1เขาวางใจในผู้สูงสุด วางใจพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพในข้อที่13บอกว่าขอทรงช่วยจิตวิญญาณ คำว่าขอทรงช่วยอยู่ในรูปของอดีต หมายความว่าที่พระเจ้าช่วยมาข้าพเจ้าทราบดี และพระคัมภีร์ในข้อ13ต่อไปได้บอกว่า พระองค์จะทรงช่วยเท้าของข้าพเจ้าให้พ้นจากการล้มลง อดีตทำให้เขามีความมั่นใจว่าอนาคตพระเจ้าจะช่วยเหลือดังนั้นเองการวางใจในพระเจ้ามันต้องพิสูจน์จากอดีตและจดจำเอาไว้นับพระพรของพระเจ้าเพื่อจะเราจะสามารถต่อสู้ในอนาคตและวางใจพระเจ้าอันที่สองนอกจากจะวางใจพระเจ้าผู้ทรงฤทธิฤทธิ์อันที่สองเขาวางใจในพระเจ้าผู้ทราบความทุกข์ของเขา เรารู้ดีครับว่าพระเจ้าไม่ใช่เพียงแต่ช่วยเราแต่พระองค์ทรงทราบถึงความทุกข์ของเราพระคัมภีร์ในข้อที่8บอกว่าพระองค์ทรงนับน้ำตาของข้าพระองค์เก็บน้ำตาของพระองค์ข้าพระองค์ไว้ในขวด คำว่าน้ำตานั้นหมายความว่ายังไงครับก็คือความทุกข์ใจและคำว่าเก็บน้ำตานับน้ำตาไว้นั้นทำให้เราเข้าใจว่าในความทุกข์ทุกเรื่องของเรานั้นพระเจ้าทรงทราบดี ยิ่งในพระคัมภีร์วิวรณ์ก็สอนเราบอกว่าพระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากเรา อันที่3นอกจากจะวางใจพระเจ้าผู้ทรงฤทธิฤทธิ์วางใจว่าพระเจ้าทราบความทุกข์อันที่3เขาวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ตรงนี้ใช้คำว่าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระวจนะของพระเจ้าถึง4ครั้งด้วยกันครับ คำว่าสรรเสริญพระวจนะนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อเขาอ่านพระวจนะของพระเจ้าเขารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ และเขาใช้2คำด้วยกันคำว่าพระเจ้าในข้อเดียวกันนะครับเขาใช้คำว่าเอลโลฮิมซึ่งหมายถึงพระเจ้าเนี่ยเปี่ยมด้วยพระอำนาจเป็นผู้ทรงสร้างและเขาใช้คำว่ายาเวซึ่งเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อผมอยากจะอ่านนะครับในพระเจ้าข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ใน พระเยโฮวาห์ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์เขาใช้2ครั้งด้วยกันพระเจ้าเอโลฮิมและพระเจ้าเยโฮวาห์เขาสรรเสริญพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอำนาจและเป็นผู้ทรงสัตย์ซื่อดังนั้นท่ามกลางความกลัววางใจในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิฤทธิ์เพราะพระองค์ทรงทราบความทุกข์ของเราและขอให้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ